คนอยู่ไกลกันรู้ได้ไงว่ารักจริง เป็นคำถามที่ส่งมาทั้งใน Facebook นะครับ แล้วก็อยู่ใน YouTube ด้วย TikTok เองก็มี ผมคิดว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่เป็นประโยชน์กับหลายคนนะครับ ก็เลยหยิบยกมาพูดในวันนี้ ถ้าเกิดคุณกำลังรู้สึกว่าฉันมีความรักที่มันห่างไกลอะผมอยากจะเล่าเรื่องนึงให้ฟัง สมัยผมอยู่มัธยมนะ ย้อนกลับไปไม่กี่ปี <laughs> นะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมอ่านหนังสือเล่มหนึ่งสมัยก่อนเราก็รู้แล้วก็เรียนรู้จากหนังสือเยอะเนาะ แต่สมัยนี้คือโลกมันเปิดกว้าง YouTube Google อะไรเต็มไปหมดเลย ตอนที่ผมอยู่มัธยมเนี่ยผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง มีคนถามคำถามคนที่เขียนหนังสือบอกว่าถ้าเกิดมีความรักที่อยู่ห่างกันเนี่ยจะทำยังไงให้ความรักนั้นแบบยังคงอยู่ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เลิกลากันหนังสือก็ตอบว่าก็ทำใจไปเถอะครับ 80% มีโอกาสที่จะเลิกลา แต่เอ๊ะอย่าพึ่งครับ ผมไม่ได้มาบอกคุณให้รู้สึกอย่างนั้นนะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนบางครั้งเนี่ยเราต้องตามทันโลกของเราโลกมันหมุนไปข้างหน้า เราก็ต้องปรับตัวไปข้างหน้าเช่นเดียวกัน ผมอยากจะบอกงี้ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าห่างกันครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนเขาจะนอกใจคุณ ต่อให้ใกล้แค่ไหนก็หมดรัก แต่ถ้าเกิดคนเขามีรักให้คุณอย่างทุ่มเทอย่างเต็มเปี่ยม เช่นเดียวกับคุณที่คุณให้เขาไปเนี่ยต่อให้ห่างไกลแค่ไหน ความรักนั้นยังคงอยู่พูดแล้วดูสวยหรูใช่ไหมครับ มันเป็นเรื่องจริงนะ เพราะฉะนั้นประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าห่างไกล แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าคุณน่ะ ให้เขาไปก่อนหรือเปล่า คุณให้อะไรเขาบ้าง เขาถึงจะให้อะไรคุณกลับมา แต่ถ้าเกิดคุณไม่ให้อะไรเขาเลย คุณไม่ได้รู้สึกดีๆกับเขาเลย คุณไม่ได้ให้ความรักเขาเลย คุณไม่เป็นห่วงเป็นใยเขาเลย คุณไม่ได้ถามสารทุกข์สุขดิบ คุณไม่ได้คุยในสิ่งที่เขาสนใจ วิธีการทั้งหมดที่ผมเคยทำคลิปไปเต็มไปหมดเลยเนี่ย มันจะไร้ประโยชน์เลย ถ้าเกิดคุณไม่ได้ให้เขาไปก่อน คือสรุปแล้วคือคุณจะต้องทำอะไร ห่วงใยอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับการให้อ่ะ วิธีการดูง่ายมาก คุณจะต้องสังเกตแล้วว่าเขาแบ่งเวลาให้คุณบ้างหรือเปล่า อ่ะ ยุคนี้มันวิดีโอคอลได้ใช่ไหม มีบ้างหรือเปล่า พิมพ์ไป ตอบบ้างหรือเปล่า หรือว่าห่างเป็นวันเป็นอาทิตย์ อันนั้นก็อาจจะเกินไป แต่ว่าก็แล้วแต่คนด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นบทสรุปหรือสูตรตายตัวสำหรับทุกคน เพียงแต่ว่าคุณต้องคอยสังเกตว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเกิดคุณกำลังสนใจอยู่ว่ารักอะไรอยู่ เช่น ถ้าเกิดคุณกำลังสนใจกำลังแบบชอบวาดรูป คุณรักในสิ่งนี้ คำถามก็คือ ต่อให้คุณทำงานทั้งวันเลยนะ กลับมาเหนื่อย งานยังต้องกลับมาทำที่บ้านอีก โอ้โหทั้งวันทั้งอาทิตย์ทำงาน7วันเวลากะทำงานอีก คำถามก็คือคุณจะแบ่งเวลาไปวาดรูปไหมครับ ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณรัก ยังไงคุณก็ต้องหาเวลาเพื่อที่จะไปวาดรูปให้ได้ หรือคุณชอบดูซีรีส์ต่อให้เวลาไม่มี โอ้เวลาทำงานตั้งแต่เช้าตื่นตี 5กลับบ้าน 5 โมงเย็น โอ้เอางานขนมากลับมาทำที่บ้านอีก เวลากินข้าวยังไม่มีเลย ทำงานก็7วันต่ออาทิตย์อีก คำถามก็คือถามว่าคุณดูซีรีส์หรือยังในอาทิตย์นั้นน่ะ คุณก็จะตอบว่าก็ดูไปบ้างแล้ว ใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันกับความรักที่จะอยู่ห่างไกลแค่ไหนมันไม่สำคัญ ถ้าเกิดคุณและเขาแบ่งเวลาให้ ข้อสังเกตก็คือคุณจะต้องดูแล้วว่าเขาแบ่งเวลามาให้คุณบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดเขารักคุณหรืออย่างน้อยๆคุณคือหนึ่งคนสำคัญในชีวิตเขา หรือเขาวางแผนอนาคตไว้กับคุณ ยังไงเขาก็ต้องแบ่งเวลามาให้คุณบ้าง แต่ไม่ใช่สูตรตายตัวนะสำหรับทุกคนไม่เหมือนกัน คุณต้องไปสังเกตแล้วว่าเขาแบ่งเวลาให้คุณแค่ไหนเหมือนเดิมหรือเปล่า ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่คบกันตั้งแต่แต่งงานไปแล้วหรือเปล่า ต่างกันยังไงคุณต้องไปสังเกตเองนะครับ คุณเท่านั้นที่จะรู้ว่าเขายังรักคุณอยู่หรือเปล่า